จะประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารนะคะ ซึ่งพระพุทธรูปนี้นะคะทำด้วยเนื้อทอง 95.5% นะคะ มีน้ำหนัก 100 บาท 2 สลึงค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านถูกขุดพบขึ้นนะคะ และนำมาถวายไว้ที่วัดค่ะ ซึ่งการค้นพบนี้นะคะ ถูกค้นพบโดยนายบุญเทียมเครือสารนะคะ ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านณขณะนั้นนะคะ ได้ถูกค้นพบณขณะที่กำลังเดินเก็บหญ้าอยู่นะคะ ก็พบกับก้อนดินก้อนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะมันวาวคล้ายโลหะค่ะ จึงนำเอาไปล้างน้ำนะคะ ก็พบกับว่าเป็นเศียรพระพุทธรูปทองคำนะคะ นายบุญเทียมนี้จึงได้นำเอากลับไปไว้ที่บ้านนะคะ แต่ว่าภรรยาของนายบุญเทียมนี้นะคะ ไม่ให้นำเอาเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดอาถรรพ์แก่บ้านเมืองนะคะ นายบุญเทียมจึงนำเอาไว้ที่บ้านแม่แทนนะคะ แต่แม่พร้อมกับบอกแม่ว่าเนี่ยได้ทองคำมาก้อนหนึ่งแต่ว่าแม่ของนายบุญเทียมนะคะ ก็ไม่ให้นำเอาเข้าบ้านด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งณขณะนั้นนะคะ ชาวบ้านก็ต่างรู้ข่าวแล้วค่ะว่านายบุญเทียมนั้นค้นพบเศียรพระพุทธรูปทองคำนะคะ ชาวบ้านนะคะ ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานานะคะ ว่าเศียรพระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ น่าจะนำเอาไปทิ้งน้ำนะคะ หรือว่าให้นำเอาไปไว้ที่เดิมนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ต่างก็มีความเห็นที่ว่าให้นำเอาเศียรพระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ไปถวายไว้ที่วัดค่ะ นายบุญเทียมนะคะ จึงนำเอาไปถวายไว้ที่วัดนะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดณขณะนั้นนะคะ ที่รับองค์เศียรพระพุทธรูปนี้ไปนะคะ ก็คือพระครูสิริเจติยาภิบาลนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดขณะนั้นนะคะ ได้ทำการตรวจสอบดู ก็ค้นพบว่าเป็นเศียรพระพุทธรูปทองคำจริงนะคะ เมื่อชาวบ้านนะคะ ต่างรู้ข่าวว่าเศียรพระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ เป็นของจริงนะคะ ก็ต่างไปขุดเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะหาองค์พระพุทธรูปทองคำต่อนะคะ แต่ว่าการขุดค้นพบต่อนั้นนะคะ ก็ไม่ค้นพบอะไรจนถึงเวลาเย็นนะคะนายบุญเทียมเครือสารก็ได้ไปจุดธูปนะคะ บริเวณที่ค้นพบเศียรพระพุทธรูปนี้ขึ้น แล้วก็ทำการขุดลึกลงไป1คืบนะคะ ก็ค้นพบกับพระศอนะคะ หรือคอขององค์พระพุทธรูปนะคะ เมื่อขุดลึกลงไปอีก 60 เซนติเมตรนะคะ ก็ค้นพบกับองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ นายบุญเทียมนะคะ ก็ได้นำกลับเอาไว้ที่บ้านนะคะ แต่ว่าในบ้านณขณะนั้นนะคะ ก็มีลูกสาวฝาแฝดอยู่ นายบุญเทียมจึงบอกกับลูกสาวฝาแฝดว่า เดี๋ยวนะคะ จะนำเอาองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ไปถวาย ขอโทษค่ะ จะนำองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ไปขายแล้วนำเอาเงินมาส่งเสียเล่าเรียนให้กับลูกสาวฝาแฝดนะคะ แต่ว่าลูกสาวฝาแฝดนะคะ บอกว่าไม่เอาค่ะ ให้นำเอาเศียรพระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ไปถวายไว้ที่วัดค่ะ แต่ว่าณขณะนั้นนะคะ น้องชายของนายบุญเทียมนะคะ ก็ค้นมาพบเข้ากับองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ นายบุญเทียมจึงได้นำเอาไปไว้ที่ยุ้งข้าวแทนนะคะ พอถึงวันรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ บริเวณยุ้งข้าวนั้นนะคะ ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ ซึ่งปิด ปกคลุมยุ้งข้าวทั้งหมดเลยนะคะ ชาวบ้านจึงตะโกนบอกนายบุญเทียมนะคะ ว่ายุ้งข้าวนั้นถูกหมอกปกคลุมปิดไปทั้งหมดเลยค่ะ นายบุญเทียมนะคะ จึงรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับยุ้งข้าวนะคะ นายบุญเทียมจึงได้นำเอาองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ไปถวายไว้ที่วัดค่ะ ต่อมานะคะ องค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ก็ได้ถูกเก็บไว้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่ต่อมาภายหลังนะคะ กรมศิลปากรนะคะ โดยผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะ ก็ได้อนุญาตให้นำเอาพระเศียรของพระพุทธรูปทองคำต่อเข้ากับองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ จนถึงเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2527 นะคะ ดร.ชูวงศ์ฉายบุตรนะคะ ก็อนุญาตให้นำเอาองค์พระพุทธรูปทองคำนี้นะคะ ออกมาจากธนาคารค่ะ และนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดพระเจดีย์ซาวนี้นะคะ ซึ่งลักษณะของพระเจดีย์ซาวนี้นะคะ จะเป็นศิลปะแบบล้านนาราวพุทธศตวรรษที่ 21 นะคะ มีความกว้างของหน้าตัก 9 นิ้วครึ่งนะคะ สูง 15 นิ้ว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะพิเศษนะคะ ก็คือมีสมอง มีหัวใจและปอดอยู่ในเศียรและในอกนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถถอดออกเป็นชิ้นส่วนได้ทั้งหมด 32 ชิ้นนะคะ ภายในพระเศียรนะคะ ก็จะมี 2 ชั้นนะคะ ชั้นในก็ จะมีหลอดทองคำนะคะ ที่เปรียบเป็นสมองของ องค์พระพุทธรูปนะคะ รวมถึงภายในปอดนะคะ ก็มีแผ่นใบลานนะคะ ที่จารึกคาถาเอาไว้ ซึ่งขดตัวอยู่ที่หัวใจและปอดค่ะ ภายในไตนะคะ ก็จะมีแผ่นที่จารึกอักขระทั้ง 32 ตัวอยู่ภายในนะคะ ลักษณะการสร้างของพระแสนแซ่ทองคำนี้นะคะ ก็คือจะเคาะขึ้น ตีเป็นขึ้นเป็นรูปนะคะ รวมถึงนำเอาส่วนต่างๆนะคะ มาต่อเข้ากันโดยหมุดหรือสลักนะคะ ซึ่งในภาษาล้านนานี้คะคำว่าหมุดหรือสลักนะคะ ก็จะหมายถึงคำว่าแซ่หรือแซ่วนะคะ และที่สำคัญของพระแสนแซ่ทองคำนี้นะคะ ก็คือเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แรกที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุแห่งชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัดพระเจดีย์ซาวหลังนะคะ ก็ยังได้จัดพิธีส่งน้ำสักการะองค์ พระเจดีย์ซาวนะคะ และพิธีส่งน้ำพระแสนแซ่ทองคำนะคะ ซึ่งจะจัด1ปีนะคะ จะจัดเพียง2ครั้งนะคะ ก็คือวันแรกก็จะจัดที่วันที่ 15 เมษายนของทุกปีนะคะ ซึ่งจะเป็นจัดการภายในนะคะ จะเปิดโอกาสให้กับพระสงฆ์และชาวบ้านในบริเวณละแวกนั้นนะคะ ได้เข้าร่วมงานค่ะ อีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือวันเพ็ญ9วันเพ็ญเดือน9เหนือนะคะ ก็ตรงกับเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ ได้เข้าสักการะพระแสนแซ่ทองคำนะคะ ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของจังหวัดลำปางเลยค่ะ